มาเลี้ยงให้ฟูแล้วมาคัดจากนี้
ใช่ครับตะโกอ่ะถ้าอยากเลี้ยงให้กิ่งเขาโตอ่ะพยายามปล่อยให้เขาฟูให้หมดครับ
ครับให้ฟูให้หมดเลย
อย่าเพิ่งไปตัดกิ่งนู้นกิ่งนี้ทิ้งครับ
อย่าเพิ่งไปคัดตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
ปล่อยให้ฟูอย่างเมื่อกี้นี่แหละ นะครับเพราะนั้นจังหวะช่องว่างก็จะไม่เหมือนถูกจัดระเบียบเหมือนรากตะขาบ เนี่ยฮะเวลาท่านเลือกตอนะครับอันนี้เป็นตอธรรมชาติเลย นะเขาเป็นของเขาอย่างเงี้ยนะฮะฟ้าประทานนะครับเขามุมมองว่าถ้าเราไปเจอไม้อย่างเงี้ยนะคุณมดนะ อันนี้เขาทำ โอ้โหไม่มีเจตนาเลยครับ นะมี1 2มีหลัง3พร้อมนะครับอันนี้ให้ดูผิวกับดูรากก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับเดี๋ยวให้คุณมดเคลียร์กิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าลวด คัดกิ่งแล้วเนี่ยสวยแน่นอนครับ ไม้ต้องเริ่มต้นที่โครงสร้างนี้ครับ1 2 3เป็นไม้ธรรมชาติครับไม่ใช่ ไม้จัดรากอะไรนะครับแต่ว่าสวยมากซูโม่ จบประมาณเท่าไหร่คุณมด
ประมาณ30เซนเนี่ยเกือบ 30แล้วครับ
30 นะครับประมาณนี้นะฮะไม้ฟอร์มสวยเลยนะตอนนี้คัดกิ่งแล้วนะคัดกิ่ง
ไว้คร่าวๆครับ
เนี่ยคร่าวๆนะครับกิ่งหนึ่งเอานี่ไว้นะครับ1 2นะครับ แล้วก็มากิ่ง2นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับนี่กิ่งสองครับ
นี่ 2นะ อันนี้ขึ้นหน้านะกะเอาให้เป๊ะเลยเหรอครับ
อันนี้มันตะโกครับอาจารย์คงจะเอาอาจเอาอันนี้เป็นเส้นเมนนะครับเพราะว่าอันหลังมันไม่ค่อยโตอะ
ไม่โต
อันนี้อาจจะเอาข้างหลังเป็นแขนง
นะอันนี้ก็เลี้ยงเวนมาเนาะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าอันหลังนี่ได้อยู่แล้วนะครับ1กับ 2ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ อันนี้ตั้งยอดเอี้ยวมา
ครับ
ได้มุมสวยนะครับแล้วก็ตั้งยอดเดี๋ยวเข้าลวดก่อน นะครับเข้าลวดก่อนเข้าลวดกิ่ง1กิ่ง2นะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันดีกว่าผมก็จะให้รายละเอียดนิดนึง เผื่อท่านจะไปสร้างสรรค์งานนะฮะได้ต่อไม้มานะครับท่านอาจจะต้อง
เนี่ยอาจารย์ครับทุกที่เนี่ยเข้าลวดเนี่ยต้องเริ่มจากข้างล่างก่อน
ครับผม
ที่ส่วนมากแต่อันเนี้ยเราต้องการบิดกิ่งเขาไง
อ๋อต้องพลิกมุมพลิกมุม
ต้องพลิกมุมเลยต้องจากข้างบนก็ไม่เป็นอะไรครับ
นะครับ ก็พลิกมุมนะครับ
เพราะในกิ่งพวกนี้ต้อง
นะฮะจะเข้าบนเข้าล่างก็อยู่ที่การบิด
เนี่ยกิ่งพวกนี้เดี๋ยวต้องบิดหมดเลยครับ
ทิศทาง บิดตานั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ไอ้คำว่าบิดนี่คือบิดตานะฮะ เดี๋ยวให้จบก่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อท่านจะต้อง ได้เป็นกรณีศึกษาสำหรับท่านที่ไปสร้างงานบอนไซในลักษณะตะโกหนูนะครับตะโกหนูใ
ใบกลมครับ
บกลมนะครับ นะฮะเดี๋ยวเข้าลวดก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเอามาอธิบายทีหลังดีกว่านะฮะท่านจะได้เข้าใจไปพร้อมกันเลย นะครับแบ่งปันเป็นวิทยาทานนะครับ ในการที่ใครที่มีตะโกหนูก็เอาขึ้นมาบิดได้เลยครับ ยังไม่มีรีบหานะครับ นะฮะ มันสวยเหมือนกันนะครับไม้ในลักษณะเป็นไม้ตำนานครับ กลุ่มไม้โบราณไม้ตำนานก็จะมีตะโกมะขามข่อย ม่วงหนุนลา มะสัง นะครับในกลุ่มนี้นะฮะ ใครต้องการสร้างก็สวยอยู่ ต้นนี้จะมีจุดเด่นก็คือ นอกจากความสวยของลำต้นแล้วนะฮะโคนผายนะครับรากธรรมชาติโคนผาย ทิศทางของกิ่งเป๊ะเลยครับ ตำแหน่ง สัดส่วนฟอร์มเล็กนะครับ นะเวลาไปเลือกไม้ก็เลือกโครงสร้างอย่างนี้ได้ถือว่าได้เปรียบเลย นะครับหลังจากนั้นมาเลี้ยงให้ฟูนะครับ นะตะโกหนูเนี่ยมีข้อเด่นต่อมาก็คือในเรื่องราวของใบครับถ้าเป็นตะโก นาตะโกป่าตะโกสวนก็จะใบใหญ่ จะไม่ลงครับใบจะไม่ลง แต่ตะโกหนูนี่ไม่บังโครงสร้างครับไม้สวย นะครับเหมือนลักษณะมะขามใบแคระ นะครับก็จะมีความสวยยิ่งตอนี้เป็นตอธรรมชาติเลยนะครับเป็นตอเขาเอง ไม่ได้เสียบยอดนี่โอ้โหสวยมาก ข้อดีก็คือ ถ้ากิ่งหักสมมุติว่าถ้าเป็น ตอจริงกิ่งหักเขาก็มีสิทธิ์ที่แตกใหม่ได้ครับ
เนี่ยครับอาจารย์ดูเลยครับเนี่ยถ้าเราไม่บิดเนี่ยเสร็จเลยเห็นไหมตาเขาอยู่ข้างล่างข้างบนหมดเลย
เอาละครับ
เนี่ยเราก็ต้องเข้าลวดเพื่อ
เข้าลวดย้อนนั่นเอง
บิดเขาเนี่ยให้เขานอนแล้วเราจะ
เพื่อบิดนะครับ ต้องวางแผนก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่เราจะได้มีทางไปต่อครับ
มันเล็กไปก็เลยเป็นกิ่งเมนไม่ได้ กลัวไม่โตใช่ไหมครับคุณมน
ครับ
เคยเจออยู่ครับ ในลักษณะนี้
เนี่ยครับ
นะครับก็บิดเป็นซับหลัง ซับข้างซับข้างกิ่งหนึ่ง
เนี่ยครับเดี๋ยวมีตาตรงนี้ก็เป็นย่อยอันนี้เป็นเส้นเมนครับ
ซับหลัง ซับย่อย เส้นเมนอยู่ตรงโน้นนะครับ
ครับ
แล้วก็บิดซับย่อยครับตัวนี้ นะ กิ่งแขนงหลัง ขึ้นแขนงหลังของกิ่งหนึ่งนะครับตรงนี้เส้นเมน นะจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่กิ่งนี้ ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ค่าเข้าลวดแพงนะครับต้นนี้เพราะว่ามันใช้เวลาพิถีพิถัน <laughs> นะครับ <laughs> ค่าดูแล นะครับ เสร็จไปหนึ่งกิ่งแล้วครับ ใช้เวลา พิถีพิถันนิดนึงนะครับไม้ได้รายละเอียดแล้วนะครับกิ่งซับได้แล้ว นะครับ ซับหลังหน้า เมนลงมานี่สวยครับซ้ายขวาซ้าย หลังหน้าหลัง อ๋อให้เส้นเมนหลักให้มาข้างหน้านิดหนึ่ง นะครับ หมายถึงว่าไงครับ
เพราะอันนี้มันต่ำ พอมันต่ำปุ๊บมันจะมาชนกับแขนงหลัง ต้องเอาอันนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะมันต่ำเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวมันต้องมีแขนงชุดหลังนี่อีก อันนี้มันต่ำ
อ๋อ
มันชน ผมแนะนำให้เป็นอันนี้ เพราะมันต้องมีแขนงหลังนี้ชุดหนึ่ง
โอเคนะครับลองเลือกดูเอาที่กิ่งที่เหมาะสมนะ
ผมตัดเลย
อาจารย์ถ่ายตอนตัดเลยครับจะได้รู้ว่า
เขาให้ยื่นออกไปมันจะได้มีจังหวะช่องว่างด้วย
ใช่ครับ
นะครับพูดถึงกิ่งหลังนะครับ
เนี่ยอันนี้ผมจะยังไม่เข้าลวดให้มันโต
ให้มันโตก่อน
ประคองไว้หน่อยก่อน
นะไม้ต้นนี้นะครับเห็นความ มีจังหวะมีช่องว่าง นะฮะช่องว่างเห็นแล้วครับสวยมากเลย
ครับ
มีฝนด้วยเหรอพี่มด
ตรงนี้บิดใช่ไหมครับ
ร่างกายเราร้อนพี่
เอามาดูนะการบิดไม้
บิดแล้วครับ
บิดนิดหนึ่งนะครับ นะถ้าลวดได้นะดูความเหมาะสมของลวด ขนาดไหนมีบางท่านถามมาจะใช้ลวด เบอร์ไหนเนี่ยเราต้องบิดเองครับจะรู้นะครับ ลงมือทำ นะครับการใช้ลวดนะเบอร์ลวดอะไรเงี้ยใช้เบอร์ไหน นะครับกิ่งขนาดนี้ใช้เบอร์ไหนแล้วแต่ชนิดของไม้ด้วยครับ ไม้แต่ละชนิดก็ใช้ แข็งอ่อนต่างกันเหนียวเปราะนะครับต้องลงมือทำแล้วจะรู้และเข้าใจครับค่อยๆเรียนรู้ไป อันนี้ตะโกหนูนี่ตะโกค่อนข้างที่กิ่งเหนียว นะครับ จะชวนคุณมดคุยไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียสมาธิกิ่งหายไปเลยนะ <laughs> จะกิ่งหายไปนี่ยุ่งเลย นะผมก็คุยคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับ นะ คนทำนี่ต้องมีสมาธิจริงๆครับ นะอันนี้ผมก็พยายามให้ดูหน้าไม้เดี๋ยวสุดท้ายสรุปให้ดูนะครับว่าโครงสร้างของกิ่งที่ขึ้น กิ่งหลักและกิ่งซับกิ่งแขนงนั้นจะเป็นอย่างไรครับ
นี่มา
ถ้าแฟนคลับนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะ ถ้าใช้กิ่งนี้มันไปหลัง เยอะไปจริงๆเราต้องการกิ่ง4 1 2 3 4มานี่
มัน ใช่ งอไปมันก็ขืนนะครับ
มัน ไม่ใช่สี่สิ ไม้ต้นนี้ต้องสลับนะครับเป็นห้าก่อนเพราะมันตรงกับกิ่ง เอ้ยไม่ใช่หลังสามไปโน่น
สี่สี่สี่ครับมาหนึ่ง
โอ้สี่สี่ครับสี่โทษที มาสี่ คุณมดเอาตัวไหน
ผมอาจจะเอาตัวบนนะเพราะตัวล่างมัน
ตัวบนได้ มันฝืนไป
ไม้มันตำแหน่งโคนมันเกิดจากข้างหลังอ่ะเราถ้าเราเอี้ยวไปแล้วมันโตมาแล้วไม่สวยครับ
แล้วไม่สวยไม่สวยคุณมดถูกต้องเลยครับ
ใช่ใช่ครับ มันขัดครับ
ตัดเลยครับ ฉับเลยครับ เนี่ยเห็นไหมต้องลงมติขนาดนี้นะครับ ไม้ต้นนี้มันพลาดไม่ได้
เพราะว่าตำแหน่งที่มันเกิดเยื้องมาข้างหลังเนี่ยครับผมฝากไว้เลยแล้วถ้าเราจะเอียงเพื่อให้ไปข้างหน้าอย่างเงี้ยไม้โตมาแล้วจะไม่สวยเลยครับ
ครับผม แล้วจะแก้ไงครับคุณมด
ก็ต้องหาตำแหน่งที่มันใกล้เคียงที่สุดครับ
ตัวนี้ได้ไหม
เนี่ยเอาตัวเนี้ยแหละครับตัวเนี้ยได้เพราะเมื่อกี้ตัวเนี้ยมันเอียงมาข้างหลัง45องศาเลยครับ
อ๋อบิดมา ตัวนี้คือใกล้เคียง
ตัวนี้ได้
แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าผมตัดฉับตัวนี้เอาตัวนี้มาน่าเกลียดไหม
ไม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเข้าลวดอันนี้ไปดูก่อนครับอาจารย์ ผมว่ากิ่งเนี้ยได้เลย
กิ่งหน้านั่นเองนะฮะกิ่งสี่ก็คือกิ่งสี่หน้านะครับจะไปปิดหน้าที่เฉียงกับ กิ่งห้าก็ปิดด้านหน้าอีกครับจะมีสองกิ่งนะครับกิ่งหน้า จะไม่ออกมาตรง นี่กิ่งนี้เอาคุณมดดูพิจารณาก่อนนะครับ
ครับ
ที่ทางของกิ่งสี่หน้าก็อาจจะยังไม่ตรงนะครับออกตรงนี้นะคุณมดนะ
ใช่ครับเดี๋ยวอันนี้เข้าลองเข้า
ตอนนี้เอา ตรงนี้สำรองไว้ก่อน ยังไงก็แตกครับดูแล้วยังไงก็แตกนะครับ ตัวนี้บิด ฮะจะบิดให้ไปเป็นกิ่งหน้าครับเป็นกิ่งข้างอยู่ตอนนี้ไปทับกับกิ่งหนึ่ง ก็ให้ดูเป็นกรณีศึกษา นะครับ ให้ดูนี่เป็นกรณีศึกษานะครับวิธีการแก้ไม้ไปด้วย นะครับในกรณีกิ่งสี่หน้าไป ตรง กับกิ่งหนึ่งเราจะบิดไปด้านหน้านิดหนึ่ง ไม่งั้นก็รอแตกใหม่นะครับก็แล้วแต่แก้ไขให้ดีที่สุดไม้ไม่จำเป็นต้อง 100% นะครับ นะฮะ เราก็ต้องดูต้อง ปรับกิ่งทิศทางของกิ่งนั่นเองครับกิ่งหน้า เอามาชู โค้งสุดท้ายครับ ของไม้ต้นนี้นะฮะก็จะเป็นการ กิ่งสีได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ยอดนะครับคุณมดจะเอาเป็นกิ่งห้า หน้า บิดใช่ไหมครับคุณมด
ต้องบิดครับ
เหตุผลก็เพราะว่าจะเอากิ่งไหนครับเป็นห้าเอานี่นะครับเพราะว่ากิ่งเล็กยังมาอยู่หลัง
นี่ครับ
บิดไปหน้าเลย
ไม่ต้องลองบิดดูก่อนครับว่าจะบิดได้ไหม
นะบิดตรงนี้นะครับไปได้ตรงนี้ก็โอเค
ครับ
นะครับต้องลองดูครับ กิ่งนี้จะเอามายอดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับต้องรอดูก่อน ลวดก็ถ้ากิ่งเหนียวๆแบบนี้นะก็ใช้ลวดใหญ่นะครับท่านก็ดูเอาเบอร์3นะครับเบอร์ 3.5 ก็แล้วแต่นะฮะถึงจะเอาอยู่มันจะไม่ดีดกลับครับ ทิศทางที่จะบิดการเข้าลวดต้องดูทิศทางที่จะบิดนะครับ แล้วก็ดูเอานะฮะต้องการบิดไปทางไหนหมุนเกลียวไปทางไหนนะครับ จะพยายามที่จะลองบิดนะครับอันนี้ไส้แตกไม่เป็นไรนะคุณมนนะ
ไม่แน่ใจ
ตายก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไม้เป็นตอ ธรรมชาติครับเดี๋ยวแตกใหม่นะคุณมนนะแตกได้นะ
ครับ
เพราะยังไงก็ได้1 2 3มาแล้ว4แล้วโอ้โหกิ่ง5นะฮะต้องเอาให้ได้นะครับลองดู ถ้าไม่ได้ก็โค้งมวลน่ะ
ต้องโค้งเอาแล้วแหละอาจารย์
ไม่เป็นไรโค้งมวลก็สวยแล้ว
เพราะว่าผมกลัวมันมีปัญหา
นะครับ นะเฮียก็คงไม่เอาไปปล่อยต่อนะครับ นะไม้สร้างงานอดิเรกนะสำหรับ ท่านที่ต้องการงานอดิเรกมีงานประจำอยู่แล้วก็เอาไม้ในลักษณะนี้ไปสร้างงานต่อนะครับดูแล เป็นเครื่องอยู่ของจิตนะครับเป็นที่อยู่นะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ จากงานประจำนะครับก็หาซื้อไม้ในลักษณะนี้นะครับ ให้คุณมดขึ้นให้ก่อน แล้วก็นำ ไปสร้างต่อครับ ตัดตรงไหนก็ทาแผลไว้เพื่อให้แผลสมานเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ตัดเลย
ผมจะตัดทด
ตัดตรงนี้นะครับ
ทำยอด ทดเลยอะครับให้เขาแตกตรงพวกแขนงข้างบนเนี้ยครับ
ก็ได้ยอดเลยนี่ครับ
ได้นะครับอาจารย์ไม้ตอนนี้กิ่งเกือบครบเลยครับ
จบแล้วเนาะ นะก็กิ่ง5กิ่งนี้ มันจะมีช่องว่างเนี่ยไป6หลังเลย นะครับจบเลยครับโอ้โหไม้ตัวนี้สวย โครงสร้างได้แล้วนะครับ เนี่ยกำหนดโครงสร้างในลักษณะนี้ เดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้เป็นกิ่ง หน้านะฮะกิ่ง5หน้า นะเพื่อมาปิดตรงนี้แต่ก็ไม่ปิดทีเดียวนะครับเราจะต้องให้เห็นโครงสร้างตรงนี้ครับ แล้วก็บิดกิ่งซับไปแล้วด้วยครับ เนี่ยกิ่ง ซับย่อยนะครับกิ่งแขนงซับย่อย บิดไว้หมดแล้วนะครับ ไม้ลักษณะนี้ก็สร้างง่ายครับ หมายความว่าเราจะสร้างในลำดับต่อไปง่ายครับแต่ว่าการสร้างไม้น่ะยาก นะฮะแต่ถ้าเราบิดตาไว้นะครับกำหนดโครงสร้างไว้อย่างนี้ ต่อไปก็ดูแลง่ายแล้วครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูเรื่องราวของเขานะครับในการคัดกิ่งวันนี้เดี๋ยวให้คุณมดอธิบายสักนิดหนึ่ง
ก็เนี่ยนะครับ อันเนี้ยเป็นกิ่งหนึ่งครับ
ครับ
กิ่งสองก
ครับ
ิ่งหลังกิ่งหน้ากิ่งห้า แล้วเดี๋ยวก็รอหกครับแล้วก็ทำยอดเลยครับ
จบเลย
จบไม้สูงประมาณ30เซนนะครับ
30 เซนนะฮะก็ประมาณนี้นะครับฟุตหนึ่งครับจะเป็นไม้ซูโม่
ครับผม ครับ เนี่ยครับก็เป็นตะโกไปซื้อตามเราเห็นโครงสร้างดีๆตามตลาดเงี้ยครับแล้วเราเอามาดีไซน์จินตนาการเอาอะครับอาจารย์
ครับผม
ครับผม
เพราะนั้นก็เลยได้แล้วแต่ไปเลือกได้ต่อ
ครับผม
สวยไม่สวยนะ
ครับ
ได้ทั้งรากทั้งโคน ทั้งที่ทางของกิ่งมาพร้อมอย่างนี้ก็โอ้โหเนาะเทพประทาน
<laughs> ใช่ครับ
นะครับเทพประทานเลย นะครับโอเคเลยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ คุณมดก็ได้ทำให้ดู เป็นไม้กรณีศึกษาท่านต้องการหาตอธรรมชาติมานะครับแล้วก็พยายามคัดตอมาตั้งแต่รากโคน ทิศทางของกิ่ง นะครับแล้วก็มาเลี้ยงให้ฟูแล้วมาคัดจากนี้
ใช่ครับตะโกอ่ะถ้าอยากเลี้ยงให้กิ่งเขาโตอ่ะพยายามปล่อยให้เขาฟูให้หมดครับ
ครับให้ฟูให้หมดเลย
อย่าเพิ่งไปตัดกิ่งนู้นกิ่งนี้ทิ้งครับ
อย่าเพิ่งไปคัดตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
ปล่อยให้ฟูอย่างเมื่อกี้นี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับคุณมดสำหรับคลิปนี้เป็นวิทยาทาน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ